เรื่องสั้นเรื่องเล่า เรื่อง ผมเกลียดพ่อที่ทำให้แม่เสียใจ ในใจลึกๆผมรู้สึกเป็นกังวล กลัวบาปกลัวจะเป็นลูกอกตัญญูมาก ที่มีความไม่ชอบไม่ถูกใจรู้สึกไม่ดีกับคนเป็นพ่อของตัวเอง มันมีที่มาที่ไปครับ จะขอเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กๆนะครับ อาจจะยาวสักหน่อยแต่ก็อยากให้ฟังกัน ครอบครัวผมมีกันอยู่ทั้งหมด4 คน มีพ่อแม่พี่สาวและก็ตัวผม อาศัยอยู่ต่างจังหวัดทางภาคกลางครับ ผมกับพี่สาวอายุจะห่างกันเยอะหน่อยประมาณ 8-9 ปี เหมือนว่าผมเป็นลูกหลงมา พ่อแม่ผมรับราชการครูทั้งคู่ แม่เป็นครูสอนนักเรียนระดับประถม ส่วนพ่อเป็นครูใหญ่แต่อยู่กันคนละโรงเรียน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะพ่อเป็นครูใหญ่จึงทำให้รู้จักคนมากมีงานเลี้ยงสังสรรค์บ่อย เมาไม้กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นแต่ก็ยังกลับบ้านทุกวันนะครับ แม่ผมก็ไม่ว่าอะไรมีแค่บ่นนิดๆหน่อยๆ แต่ทีนี้พักหลังๆพ่อเริ่มไม่กลับบ้าน แรกๆจะหายไปวันหนึ่งกลายเป็น 2 ถึง 3 วัน 5 วันจนเป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็มี ตอนนั้นผมอยู่ชั้นป.6 เห็นจะได้ แม่กับพี่สาวและผมก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ ว่าคงไม่ใช่แค่สังสรรค์ คิดว่าคงมีบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นแน่ และก็จริงอย่างที่คิด มีวันหนึ่งแม่ผมจับได้ ไปตามถึงที่บ้านมีน้อยเลยนะครับ ผมกับพี่สาวก็ไปเป็นเพื่อนแม่ด้วย สภาพที่พวกเราเห็นคือ พ่อผมเมามากยืนแทบไม่ไหว ต้องมีผู้หญิง มีน้อย คอยพยุง ยืนทะเลาะกันกับแม่ด่าทอกันเสียงดัง พ่อมีอาการเมามาก ด่าคำหยาบคายรุนแรงใส่แม่ ส่วนแม่ก็ด่าไปด้วยร้องไห้ไปด้วย โดยมีพี่สาวจับแขนของแม่ไว้ ตอนนั้นแม้ผมจะยังเด็ก แต่ผมรู้สึกเจ็บปวดแปลกๆครับ เห็นน้ำตาแม่และได้ยินคำพูดของพ่อที่พ่นคำด่าด้วยสภาพที่เมาไม้รู้สึกจุกในอกแต่ผมไม่ร้องไห้นะ ไม่นานหลังจากนั้นก็พากันกลับบ้าน โดยที่พ่อก็กลับมาด้วย เมื่อมาถึงที่บ้าน พ่อกับแม่ก็ยังทะเลาะกันต่ออีก แม่ไล่ผมให้ขึ้นไปนอน เหลือแต่พี่สาวที่ยังอยู่ชั้นล่าง แล้วเป็นแบบนี้แทบทุกครั้งที่พ่อหายไป และทุกๆครั้งที่พ่อกลับมา ผมก็ต้องนอนฟังเสียงด่าทะเลาะกันอยู่ที่ชั้นบนบ้าน บางครั้งพ่อเมามากทำลายข้าวของเลยก็มี พัดลมเก้าอี้แจกันแต่บ้างเขวี้ยงทิ้งบ้างแต่ไม่ได้ทำร้ายแม่ และผมเริ่มรู้สึกกลัว กลัวว่าวันหนึ่งพ่ออาจจะทำร้ายแม่ พี่สาวผมจึงต้องคอยอยู่ข้างๆแม่ตลอดเมื่อเวลาทะเลาะกัน แม่ผมต้องนอนร้องไห้ทุกคืน สุขภาพจิตก็แย่ลง กลายเป็นคนอ่อนไหวโมโหง่าย จนผมสอบเข้าเรียนระดับมัธยม ได้โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ต้องกินนอนที่โรงเรียน กลับบ้านได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์และช่วงปิดเทอม พ่อกับแม่ก็ดีใจมากที่ผมได้เข้าเรียนที่นี่ เพราะค่อนข้างเป็นโรงเรียนมีชื่อเสียง พ่อบอกกับผมว่าจะแวะไปหาบ่อยๆ ช่วงปิดเทอมหรือหยุดยาวจะไปรับไปส่ง ปรากฏว่าตลอดเวลาที่เรียนจนปิดเทอมแรก พ่อไม่เคยมาหาผมเลยสักครั้ง มีแค่โทรมาหาแทบนับครั้งได้ มีแต่แม่กับพี่สาวซึ่งขับรถไม่เป็น ต้องวานญาติขับมาหาผมที่โรงเรียน วันไหนพี่สาวติดเรียนแม่ก็นั่งรถทัวร์มาเอง จนบางครั้งผมสงสารแม่ บอกไม่ต้องมาก็ได้ แม่ไม่ต้องลำบากหรอก แม่ร้องไห้ผมเองก็ร้องไห้น้อยใจพ่อมากๆ ที่ทำไมปล่อยให้แม่มาคนเดียวแบบนี้ จนกระทั่งผมเรียนจะจบม.6 ต้องย้ายขนของสัมภาระกลับบ้าน ผมโทรไปหาพ่อกังวลว่าพ่อจะรับสายหรือเปล่า เพราะหลายครั้งพ่อชอบอ้างว่าไม่ว่างติดประชุม แต่พ่อก็รับสายโทรศัพท์ ผมดีใจรีบบอกพ่อว่า เรียนจบแล้วนะ มารับผมด้วยข้าวของเยอะ พ่อบอกได้อยู่แล้วเพื่อลูก ผมวางสายดีใจและรอคอยคาดหวังว่าพ่อจะมาจริงๆ แต่แล้วพอถึงเวลาที่ต้องรอผู้ปกครองมารับกลับบ้าน ผมเห็นแต่แม่ แม่ที่เดินมาแค่คนเดียว พยายามยิ้มให้ผมเดินอ้าแขนให้เข้าไปกอด ข้างกายไร้เงาพ่อ ผมน้ำตาซึมนึกในใจ อีกแล้วเหรอ พ่อผิดสัญญาอีกแล้วเหรอ พอแม่เห็นผมก็ร้องไห้ บอกขอโทษผมที่พาพ่อมาด้วยไม่ได้ แม่พยายามแล้ว แต่ไม่รู้จะไปตามพ่อที่ไหน พ่อไม่กลับบ้านเลย แม่พร่ำขอโทษทั้งน้ำตา หัวใจแม่ผมแทบแตกสลาย ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากผมเลย แม่บอกผมว่าอย่าร้องไห้ แม้ไม่มีพ่อก็ต้องอยู่ให้ได้ เราโตแล้วไม่ใช่เด็กๆต้องเข้มแข็งเข้าไว้ อยู่กันแค่3คนแม่ลูกก็ไม่เห็นเป็นไร ผมกอดแม่พยักหน้าทั้งน้ำตา ผมไม่โทรหาพ่ออีกเลย พ่อก็ไม่โทรมาเหมือนกัน บ้านก็ไม่กลับ แม่ผมไม่ร้องไห้แล้ว บอกเลยชีวิตดีขึ้นมากครับ ทุกอย่างแทบจะลงตัว พี่สาวผมเรียนจบแล้วก็ทำงานใกล้ๆบ้านอยู่ดูแลแม่ ผมเองก็เรียนต่อระดับมหาลัยในกรุงเทพ มีแม่เป็นคนส่งเสียให้ทุกอย่าง จนพี่ผมจะแต่งงาน พ่อก็กลับมาครับ กลับมาในวันที่พี่สาวแต่งงาน พ่อทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูแลแขกในงานถ่ายรูปครอบครัว พูดกล่าวอวยพรเหมือนครอบครัวสุขสันต์ทั่วๆไป จนจบงานพ่อมาขอคุยกับผม เพราะแม่กับพี่สาวไม่ยอมคุยด้วย พ่อก็ถามทั่วๆไปว่าเรียนมหาลัยแล้วเป็นยังไงบ้าง ลำบากอะไรไหมแล้วพ่อก็ขอตัวกลับ หลังจากนั้นพ่อก็พยายามโทรมาหา ผมก็รับสายบ้างไม่รับบ้าง เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แรกๆผมก็บอกแม่นะว่าวันนี้พ่อโทรมา แต่แม่ผมบอก ไม่ต้องมาบอกเรื่องพ่ออีก แม่ไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้ ผมก็เข้าใจแม่นะ หลังๆก็เลยไม่ได้บอกอะไรแม่ ยิ่งกับพี่สาวยิ่งแล้วใหญ่ พี่จะโมโหมากถ้าผมพูดเรื่องพ่อ และล่าสุด พ่อผมโทรมาเมื่อคืน ผมรับสายก็พูดคุยเรื่องเดิมๆ พ่อบอกว่ารักลูกนะรักมากรักพี่และแม่ด้วย พ่อเสียใจจริงๆที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ พ่อคิดถึงที่บ้านนะอยากกลับบ้าน แต่ก็กลัวแม่ว่ากลัวแม่เสียใจ ผมก็บอกว่า ต่างคนต่างอยู่แบบนี้แน่ดีแล้ว อย่าให้มันต้องกลับไปทรมานเหมือนวันเก่าๆเลย พ่อผมเงียบไป ไม่พูดอะไรต่ออีกนานอยู่เหมือนกัน แล้วพ่อก็พูดออกมาว่า พ่อรักทุกคนนะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกของคนที่บ้านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ผมนิ่งเงียบ พ่อก็เงียบรอฟังว่าผมจะพูดอะไรต่อ แต่ผมเงียบไปนาน จนพ่อต้องพูดคำว่า พ่อผิดเอง ทุกๆอย่างที่ผ่านมา พ่อขอโทษด้วยนะ ไม่ว่าจะยังไงพ่อก็รักลูกและแม่เสมอ แล้วก็วางสายไป ผมไม่รู้จริงๆครับว่า ตอนนี้ผมรู้สึกยังไง แน่นอนว่าผมเคยรักพ่อ ตอนเด็กๆครั้งที่ยังไม่เกิดปัญหา พ่อเล่นกับผมกอดผมพาไปเที่ยว ดูแลเมื่อไม่สบาย ผมเองก็ยังจำได้ แต่ว่าตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ผมยังรักพ่อไหม เป็นไปได้ไหมที่ผมจะไม่รักพ่อแล้ว เพราะพอนึกถึงภาพอดีตทีไร ผมเจ็บทุกที เจ็บที่พ่อนอกใจแม่ ทำแม่ร้องไห้ เจ็บที่ทำลายข้าวของด่าทอแม่ ทำให้แม่หวาดกลัว เจ็บที่พี่กับแม่รั้งพ่อเอาไว้ ผลักพี่จนล้มลง แต่พ่อก็จะไปโดยไม่เหลียวแล และเจ็บที่พ่อผิดสัญญา ที่พ่อทำให้แม่กับผมเสียใจ ผมอยากจะพูดเหลือเกิน ว่าทำไมตอนนั้นพ่อไม่คิด ทำไมตอนนั้นพ่อถึงทิ้งไป แล้ววันนี้อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม อยากจะถามจริงๆว่ามันสายเกินไปไหม แต่ลึกๆแล้วผมก็เป็นห่วงพ่อนะ ถ้าพ่อเป็นอะไรผมก็คงเสียใจมาก เพราะตอนนี้ทั้งครอบครัว มีแค่ผมคนเดียวที่ยังคุยกับพ่อ